รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับผม สวัสดีครับ พบกับรายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวี เพราะนี่คือรายการ Admissions on Air นั่นเองครับ อยู่กับพี่ก้าววรเกียรตินิ่มมากคนนี้คนเดิมนะจ๊ะ แต่ว่าที่เพิ่มเติมเนี่ยวันนี้ครับ พบกับพี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนาในช่วงนัดแนวแนะน้อง หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราได้ทำความเข้าใจระบบกับ Entrance 4.0 กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเตรียมรับมือกับ Entrance 4.0 ครับว่ามีอะไรที่ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้บ้าง ติดตามได้ในนัดแนวแนะน้องครับ แต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามกับแอดขับขยับข่าวกันก่อน ใครอยากที่จะเป็นลูกแม่โดมฟังทางนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาเปิดรับตรง โครงการขยายโอกาสทางการศึกษา พี่ก้าวต้องบอกเลยว่าเขาเปิดกันหลายโครงการมากนะครับน้องๆ มาเริ่มต้นเลยดีกว่า เขามีโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกนะครับ นอกจากนั้นยังมีโครงการนักเรียน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการส่งเสริมนักเรียนดีภาคกลางนะครับ มาต่อกันนะครับ ยังไม่หมดเท่านั้น ยังมีโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ศึกษาของมูลนิธิสอวนค่ายที่ 2 ด้วย จัดกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับโครงการต่อไป โครงการคัดเลือกนักเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิก เข้าศึกษาต่อเป็นกรณีพิเศษ หรือว่าสสวท นั่นเองครับน้องๆ ซึ่งเกณฑ์ที่เขาใช้ในการคัดเลือกเนี่ยใช้คะแนน GAT และก็ PAT ครั้งที่ 1 ของปี 60 นะครับ เปิดรับแล้วครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.rec.tu.ac.th นะครับ ส่วนช่วงหน้ามาจัดกันแบบต่อเนื่องกับเรื่อง Entrance 4.0 มีอะไรต้องรับมือเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
โดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
นัดแนวแนะน้องช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเราจะพาไปพบกับวิทยากรแนะแนวการศึกษาต่อ ในระดับอุดมศึกษาที่ชิคดาวว้าวว้าวที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับ พบกับพี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนาครับ สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีค่ะน้องก้าว
ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าครับพี่นัทหลังจากเมื่อวานนี้ทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบของ Entrance 4.0 กันไปแล้ว ในวันนี้เรายังมีเรื่องต้องมาปรับแล้วก็ทำความเข้าใจกันอีกครับ
ต้องมีค่ะ เพราะว่าน้องๆต้องมาเตรียมรับขยับรุกไม่อย่างนั้นปลุกตัวเองมาสู่ความฝันให้กลายเป็นความจริงไม่ได้แน่
โอ้โหน้องๆครับเอาเป็นว่าเรามาเตรียมรับขยับลุกกันเลยดีกว่ากับพี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนาในช่วงนัดแนวแนะน้อง
รับมาสู่ช่วงของนัดแนวแนะน้องค่ะ ระบบใหม่อย่างที่เราได้ย้ำในรายการกันนะคะ ระบบรับตรงกลางร่วมหรือว่า Entrance 4.0 ค่ะ มีจุดที่น้องจะต้องเตรียมรับแล้วก็ขยับเข้าไปรุกด้วยอยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ เราเริ่มกันที่จุดแรกก่อนเลยค่ะ เรื่องของคณะนะคะ คณะนั้นจะส่งผลต่อเรื่ององค์ประกอบค่ะ เพราะว่าระบบเดิมเนี่ยนะคะใน Admissions คณะเดียวกันค่ะ มหาวิทยาลัยต่างๆ ก็จะใช้หลักเกณฑ์หลักการเหมือนกัน ถ้าแตกต่างกันก็จะเพิ่มรหัสใหม่ไปเรื่อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นหลักแกนกลางนะคะที่ต้องใช้ร่วม ซึ่งต่างจากระบบรับตรงกลางร่วมค่ะ เพราะว่าแต่ละมหาวิทยาลัยแม้จะเป็นคณะเดียวกัน สามารถออกกฎเกณฑ์เงื่อนไขในการรับอย่างไรก็ได้ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะก็พยายามที่จะให้ทุกมหาวิทยาลัยส่งคำตอบมาค่ะว่าแต่ละคณะมีองค์ประกอบการคัดเลือกอย่างไรภายในเดือนเมษายน 2560 ค่ะ ดังนั้นน้องๆต้องรู้แล้วนะคะว่าองค์ประกอบมันเปลี่ยนการติดตามต้องเข้มข้นมากขึ้นค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะคือเรื่องของคะแนน ในระบบ Admission เราสามารถนำคะแนนไปเปรียบเทียบกับ 3 ปีหรือ 5 ปีย้อนหลังได้ รวมไปถึงปีล่าสุดก็ยังสามารถเปรียบเทียบได้ แต่ระบบใหม่นี้ค่ะ น้องๆเลือกได้ 4 อันดับก็จริง แต่แต่ละมหาวิทยาลัยเขาจะแยกกันพิจารณาไม่ได้เป็นหน่วยงานกลางที่นำ1ถึง4มาพิจารณาร่วมนะคะ แยกรับแยกพิจารณา ดังนั้นคะแนนที่จะนำมาเปรียบเทียบจึงยังไม่มีเนื่องจากเป็นปีแรกค่ะ น้องๆจึงจำเป็นจะต้องทำคะแนนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อการันตีความปลอดภัยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เรื่องของการเลือกเนี่ยนะคะ น้องๆจะเลือกได้น้อยลง ดูเหมือนว่าน้อยลงอย่างไรก็ 4 อันดับเท่ากับ Admission แต่อย่าลืมนะคะว่าระบบใหม่นี้เรายกเลิกระบบ Admission แล้วเราจัดระเบียบรับตรงให้มารับร่วมกันเหลือเพียงแค่ครั้งละ 4 อันดับ แล้วก็มา Clearing House เลือก ถ้าไม่ได้ก็เลือกได้อีก 4 อันดับ ดังนั้นแปลว่า 1 คนอาจจะเลือกได้เต็มที่แค่ 8 อันดับ แล้ว Admission กลางก็ไม่มีให้เลือกแล้ว นี่แหละค่ะ น้องๆจะต้องรับรู้ในเรื่องนี้ เพราะว่าถือเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อจำนวนคณะลดน้อยลง การเลือกของเราต้องชัดเจนขึ้น จึงนำมาสู่ข้อที่ 4 ค่ะ คือเรื่องของตัวตนต้องมาไว เพราะถ้าตัวตนไม่ชัดคุณลำบากแน่ เมื่อก่อนนะคะ คุณอาจจะลองสุ่มตัวเองหว่านเลือกไปเรื่อยๆ จากการสอบรับตรง ติดที่นี่เอ๊ะคลิกไหมติดที่นั่นใช่ไหมไปรับน้องไปเจอมันโอเคหรือเปล่า คุณยังมีเวลาตัดสินใจค่ะ แต่ระบบใหม่นี้รับตรงมาอยู่รวมกันเป็นก้อน แล้วก็เลือกพร้อมกันด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าตัวตนไม่มาไวพอมาอยู่รวมกันแบบนี้บางทีมันเลือกไม่ทัน มันเลือกไม่ได้ ก็จะกลายเป็นการเสียโอกาสได้นะคะ อีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ คือเรื่องของมอเล็ก มอเล็กหมายถึงมหาวิทยาลัยเล็ก ๆ ต่าง ๆ อาจจะได้รับผลกระทบค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนสถาบันเล็ก ๆ อาจจะแยกรับไป เป็นการแยกกลุ่มคนในอัตโนมัติ แต่ตอนนี้เป็นการมาไฟรวมกันในเวลาเดียวกันพร้อมๆกัน อาจจะส่งผลกระทบได้เหมือนกันนะคะ และข้อสุดท้ายเหล่ามหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะคะ หรือว่าเรียกพวกเป็นพี่เบิ้มหรือว่ามอใหญ่ อาจจะต้องจับตามองค่ะว่าจะมีการกักไปรอรับตรงรอบหลังการรับตรงกลางร่วม หรือว่าการรับที่ใช้ Clearing House อันนี้หรือไม่นะคะ เพื่อที่จะทำให้น้องๆเนี่ยรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสาร จึงต้องจับตาทั้งมหาวิทยาลัยเล็ก มหาวิทยาลัยใหญ่ พูดง่ายๆว่าทุกสถาบันคุณต้องจับตาค่ะ หวังว่าแนวทางนี้จะช่วยน้องๆได้ เพราะทั้งหมดนี้คือแนวของนัดในการแนะน้องค่ะ
ขอบคุณพี่นัทมากครับ
ยินดีค่ะ
โอ้น้องๆครับ ตอนนี้เนี่ยอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ยังกับระบบ High Speed Internet เนี่ยทำไมอยากที่จะพลาดนะครับ อยากจะรู้ทันและก็เข้าถึงทุกระบบการศึกษาของประเทศไทย ติดตามได้ที่นี่ที่เดียว Admissions on Air ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วอ๋อแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามเข้ามานะครับ ทุกๆ เรื่องเลยเกี่ยวกับ Admission เข้าไปได้ครับที่ CU Radio นะครับ พร้อมที่จะมาตอบคำถามให้กับน้องๆทุกๆ คนเลย วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ